สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ สั่งกล้วยหอมทองไว้ เลยมาเอากล้วยหอมทอง เป็นหน่อครับ หน่อละ10 บาท หน่อละ10 บาทกล้วยหอมทองครับ หลาย ผู้ใดสนใจ อยากได้ก็ เข้ามาสั่ง ได้เลยครับ เอาไปปลูกไว้หลังบ้านปลูกไว้ถ้ากิน หรือว่าปลูกเป็นสวนง่ายๆก็ได้หน่อหลายเติบ พาเบิ่ง สวนกล้วยหอมทอง แต่ในสวนกล้วยหอมทองนี่ก็สิมีต้นโกโก้พร้อมครับ ต้นโกโก้ก็ได้รับผลผลิตแล้ว หน่อกล้วยก็หลายครับเพิ่นว่าอยากขายอยู่ ขายหน่อละ10 บาทบ่แพงครับ
ซื้อหลายแถม
เจ้าของสวนใจดีคือหยังนี่
ซื้อหลายแถม
จังเข้ามาเว้ากันเอาครับ กล้วยกำลังงามกำลังได้ตัดขาย แต่มาเห็นต้นโกโก้เพิ่นนี่ครับ ก็หัวแต่เคยเห็นนี่กันต้นโกโก้ นี่ครับเจ้าของสวนเพิ่นก็นั่งยืนถ่ายนี่แหละ สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
<laughs> กามาถ่ายเบิ่งหน่อยว่าเป็นจังได
โกโก้สุก
วิธีเก็บโกโก้
นั่นแหละเก็บจังสั้นละจ้าน่ะเมื่อหมากเหลือง
เก็บหมากเหลือง
ตัดไปเลย
หน่วยนั้นก็สุกแล้วเดี๋ยวไปตัดหน่วยนั้น
นี่ไงลูกหนึ่งอ่ะ
ครับต้นนี้ดกดกดีครับต้นโกโก้ต้นนี้ได้จักปีครับนะ
2 ปีกว่าจ้ะ
2 ปีกว่าก็เป็นหมากตอนใด
ที่เป็นหมากประมาณ ปี8 เดือนจ้ะ ปี8 เดือนก็เป็นหมากแล้ว
เดี๋ยวเบื้องนี่บ่มีระบบน้ำด้วยครับนะ
นี่
โอ้ผลอยู่กัน
มีด้วยคุณเดสายคุณเดสายน้ำ
ระบบน้ำก็มีก๊อก
ว่าจะพิงเกอร์พุนละ
นะครับ สปริงเกอร์
คุณ ส่วนทางคุณยายสาวพูนกลางล่างคุณ
อ่ะพี่ยามไปเบิ่งต้น
ไป เด้อผู้ใดต้องการ นอกกล้วยหอมบอกคนนะ
หน่อกล้วยหอมทองก็หลายหลาย ผู้ใดอยากเอาไปปลูกก็ เข้ามาสอบถามมั้งครับ
เดี๋ยวสิบอกเบอร์โทร ให้ได้การบอก
<laughs>
เสียมาเสียจ้า ต้นนี้เลย
โอ้จะมีสุกเต็มเลยจ้ะ
เอาโอ้มาทายพี่พระ
ครับก็เพิ่งเคยเห็นครับ
มาเบิ่งพระ
ต้นโกโก้สุก
มาเบิ่ง ต้นนี้
พาพี่น้องมาเบิ่งกัน
ปาดสุดเต็มต้นอยู่พี่น้องเลย
มีมีดปาดซิมหรือ
เดี๋ยวสิปาดซิม
<laughs> กินก็ได้แต่
กินได้แล้วเนาะ
กินสดได้ไหมเนาะ
โอ้
กินบ่ได้สิว่าโกโก้หรือ
คือบอกไม่หนูซิมโชว์
ผงโกโก้อะ
โอ้ดกตัวนี้สุกเต็ม
เดี๋ยวปอวันมีดมาปาดให้ชิมกัน
ฟ้าวๆเด้อครับ <laughs> โทรศัพท์ถ่ายได้บ่โดน <laughs> ตัดต่อบ่ทันเป็นอยู่ ถ่ายสดๆกันเลย บ่มีตัดต่อ
อันนี้เพิ่นเก็บไปตาก ไว้ก่อนนะ
ผลผลิต ต้นโกโก้นี่ก็ได้2 ปีนี่สักปีก็
2 ปีครึ่ง
2 ปีกว่า ก็ลูก หมากสุกมันจะ
สีส้มเหลืองอะ
ซ้ำกำปั้นนี่นะครับ
ปาดเลยปาดเลย
คนนี้มันสามมันจะตัด
มื้อนี้ก็บัดนี้ก็สิมาลองซิมเบิ่งบ่เคยกิน โกโก้หน่วยเป็นๆ
เอาหน่วยใดบ้าง
เอาคำน้อยๆเด้อเอาคำน้อย
เอาหน่วยแซ่บๆเด้อครับ
ๆครั้งแรกในชีวิต จะชิมโกโก้สด ให้กินแต่อันที่เขาส่งนะ ข้างในมันเป็นใน นี่เม็ดมันนะคะ
นี่แหละเม็ด
หล่อนไหนได้บ่ครับน่ะ
มันเหมือนมะละกอ
เนี่ย
หล่อนไหนได้แต่
ให้กินอีหยัง
กินเบิดเลย
กินอันนี้หรือกินอันนี้
กินอันไหนมันนี่ล่ะเอากินเบิ้ง
ยำ
นั่นน่ะสิ
กินแตะนวลข้างนอกแต่
ดูดแล้วก็ยำเลยไม่ต้อ
ขายปะ
งคายยำมันจะออกขมหน่อยๆ
มันสิเป็น
กันกินบ่ได้เขาเจือนโกโก้หรือ
เปรี้ยวหวานแล้วก็ออกขมนิดๆเนาะ เปรี้ยวหวานแล้วก็มีอมขมอยู่ในมันน่ะ
มันดิ แมน เปรี้ยวอมเอาซิมเบิ้ง
ชิมเบิ่ง
ผู้ไทยอ่ะ
แต่ว่าในมันน่ะสิขมอ่ะแต่ว่าผิวตรงนี้มันอาจสิเป็นเปรี้ยวหวาน
ต้องกินให้เพิ่นเบิ้ง ตะกี้เพิ่นว่ามันเป็นผลไม้อยู่น้ำภูเขาที่บ้าน เขาหนีอพยพมาเนี่ย
บาง
เขากินอันนี้แหละแทนเขา
บางอย่างนึงคือบักพับอยู่ถึงภู
เขากินหมากอันนี้แหละแทนเขาอาจารย์ว่า มันอยู่ทั้งเขาดิ
สังเกตเบิ่งต้นนี้มันดกนะครับ
รสชาติเป็นจังไดคนไทยน่ะ
หมาก โอ้แซ่บแซ่บ <laughs> อยากผู้ใดอยาก
ให้มันเข้ามาซิมมาเข้ามาชมเอา
ซิมอยากนั่นก็เข้ามาเบิ่งนะครับ ครั้งแรกผมกินก็ว่า แซ่บอยู่
นำเลยนำด้วยมือ
กิ นโกโก้สด
เบิ่งต้นนั้นมันดกครับแต่ว่าต้นนี้เนี่ยเดี๋ยวเบิ่งต้นนี้เราเป็นหมากยาวๆต้นนี้
คนละพัน คนละพัน
หมากยาวหมากใหญ่กว่าต้นของหัน ยำพร้อมไหมเตี่ย
ฮะยำเลยไม่ต้องคายเป็น
ครั้งแรกที่ได้กินโกโก้สดๆเป็นๆครับ
นี่เดี๋ยวนึงค่ะ
ไอ้ต้นนี้ก็สุกละ
เนี่ยสองหน่วยเขาพูดน่ะแม่นเบิดเมื่อน่ะ
นี่เอาไปบดเป็น เนี่ย มันสุก
นี่ล่ะเก็บรุ่นนี้ล่ะ
สุกเทียนึงอ่ะแล้วก็เป็นรุ่นอีกทีนึง
มันก็เป็นไปเรื่อยๆของมันเจ้เนี่ย มีแปดเดือนก็เป็นไปเรื่อยๆเก็บเข้าทุกมื้อเทละผ้าตัง
เป็นตั้งแต่
เก็บทุกวันสิ
อายุปีนึงก็เป็นเตี่ยได้เก็บไปปีนึงอ่ะ
ปี 8 เดือน
มีแปดเดือน
ปี 8 เดือนได้รับ เก็บผลผลิตแล้ว
ผลมันออกเลย
ต้นนั้นหน่วยไง
ดกครับ
นี่เดี๋ยวมันบ่พอปีเป็นไง
โอ้ต้นนี้
ดกอยู่ดกอยู่บ่เคยเห็นว่า
ดอกมันขึ้นอยู่น้ำกิ่งสิ
โกโก้มันดกทำใดกับบ่ฮู้อันนี้เครื่องแรกครับที่
มัน ดอกน้อยแท้เนาะ
เป็นหอดงา
ดอกบ่ใหญ่ติล่ะ
ได้เขามาเห็นอยู่ในสวน จักดกบ่ดกครับเบิ่งเอาผมก็บ่ฮู้
มาแล้ว
หมากนี่กำลังสุกหมากนี่ก็ แต่ก็ยัง มีดอกขึ้นมาอีกว่าที่เป็นไปเรื่อยๆนะครับ
คือว่าไก่สวนปาล์มดอกติดสวนปาล์มเลย
มันเป็นส่วนตามมันจะเป็น
ครับ
คือติดสวนปาล์ม
ตามก็มีเดี๋ยว คลิปหน้าจังสิมาถ่ายดอกเอา นี่ถ่ายโกโก้กัน หมากก็เป็นดอกก็เป็น อัดขึ้นไปเรื่อยๆเลย แสดงว่าเป็นตลอดปีแล้วนะ
มีหน่วยภาษาเพื่อนนั่น ดูว่า
ไม่มี ต้นนี้บ่มีละ
นี่เด้ สองสามหน่วย
นี่ไงระบบน้ำกล้วยหอมทอง
พืชบ้านเฮาก็เริ่มหลายชนิดแล้วครับก็เข้ามาศึกษามั้งเอา ว่าสิเอาจังใดมักจังใด
ฮะ
ต้นโกโก้ปลูก อยู่ในป่ากล้วยหรือว่ากล้วยปลูกในป่าโกโก้นี่ก็ได้ครับมันเพราะว่าโกโก้มักห่มอยู่
ปลูกกล้วยแกม
ปลูกกล้วยแก่มันไป กล้วยก็ได้ขาย งอกล้วยก็ขายนะครับ เดี๋ยวจังใด
ซื้อหลายแถม
ท้ายคลิปก็สิฝากเบอร์โทร ให้เจ้าของสวนฝากเบอร์โทรไว้
ฟังแล้วท้าย
จังค่อยโทรมาถามเพิ่น
รายการ
ครับ <laughs> สวนโกโก้ เพิ่นก็เก็บแน่แล้วครับมาซ่าหน่อยนึง เพิ่นก็จงไว้ถ่าไว้แต่ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ผู้ใดมักพืชแบบใดก็ศึกษาเบิ่งเอานะครับ
มาถ่ายนี่นะคะ ถ่ายเก็บแล้วเนี่ยเก็บเต็มเลยเนี่ย ได้ไปแล้วตะเข่งบางแง่นึงเนี่ยจ้า ได้เบิดไปละ เข่งใหญ่ ท่านได้มาแต่งเลยฝน นี่ก็ได้แล้ว
แต่ว่าต้นพวกนี้อายุมัน3 ปีแล้วจิ
เห็นได้หลายตลอด เนี่ยนะ
หมายถึงปลูกนะ ได้จักปีแล้ว
ใส่
ต้นนี้แหละจังจะ
ฮอดแตะเตียวเนี่ย
ต้นเนี่ย
พอ3 ปีไป
พอท่านถึงหรอก แต่ที่เขา3 ปีแล้วเนี่ย
ก็สิประมาณต้นปาล์มอยู่นั่น
ประมาณที่เขา 3 ปีแล้ว
เออได้พากันจับปืนมาเบิ่งอยู่เด้
พอๆกันน่ะ
เขา3 ปีแล้วล่ะ
หมอง
โอ้ต้นทุกคนนั่นก็คือ
กล้วยก็งามครับ เขามาศึกษาเบิ่งเอา วิธีการปลูกกล้วยก็มีวิธีอยู่ สังเกตเบิ่งนี่เพิ่นก็ จงไว้สองต้น ต้นสองต้น แต่ละ ครับกล้วยหอมทอง ต้นกะ ใหญ่เติบแล้วครับ2 ปีกว่า กำบ่ห่มแล้ว3 4 5 6 7 8 9 10โอ้หลายหน่วยครับ หลายหน่วยดกครับ เดี๋ยวจังใดไป ที่ไปถามเบอร์โทร ครับเจ้าของสวนนะครับเพื่อผู้ใดสนใจก็ได้โทรมาหลด เบอร์โทรอะไรครับ
เบอร์โทรบอกเลย
เดี๋ยว
098
เอาไหมครับเอาไหม
098ค่ะ 107 0051
ซื้อยังครับ
เจ๊ลา
ซื้อยายหลาดวงเล็บโรส
<laughs> ครับผู้ใดสนใจ นอกกล้วยหอมท้องกับเขามาหรือว่าโทรมาถามก่อนครับ
ที่อย่างเนาะพูดเดี๋ยวมาขายก็กินด้วยนะสาว ที่อย่าง
ครับคลิปนี้ว่าสิมาเอา นอกล้วยมาเห็นต้นโกโก้ก็เลยถ่ายรวมให้พี่น้องได้เบิ่งกันเลย ว่าสิเอานอกล้วยไปปลูกเป็นพี่เลี้ยง ทุเรียน ก็เลยถ่ายยาวเลย ครับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ